เดี๋ยวเราจะไปลงทะเลกันจ้ะ นู่นทางลงทะเลของเรา ไปกัน
Very nice.
ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะเดินไป นู่น ทะเลอยู่นู่น ร่มรื่นดีจ้ะรีสอร์ทพาวิเลียมรีสอร์ท เอาเฮ็ดยังเฮ็ดยังเฮ็ดยังล่ะนะ เอาคือเป็นหอยงามดีเนาะ มาถึงชายหาดแล้วจ้า ก็จะ สวยงามคือเก่า เอาไหมคะ เอาไว้จ้า เดินไป เราจะเดินไปดื่ม อีกหาดหนึ่งนะคะ เราก็จะเดินไปหา ไปหา drink นะคะ ไป relax สวยจ้า น้ำขึ้น โอ้ สวยมากเลย มารอบนี้น้ำขึ้นมาถึงนี่เลย สวยสวย หาดทับทิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเดินไปหาดทับทิมอยู่ตรงโน้นนะคะ ดอกจำปา พ่อใหญ่ ค่ะก็ขี้ตื่นอีกนะจ๊ะ ถ่ายตลอดทางนะจ๊ะพ่อใหญ่เรา ผู้อุปการะคุณของเรา โอ้ยจ๊ะเอ๋ ตัวอะไรจะจะคือว่ายานคอยฮะ จะว่ายานคอยด้วยอุ้ยไปแล้ว หาดทับทิม อุ้ยสวยจ้ะ สวยสวยสวย Close <laughs> พ่อใหญ่บอก พ่อใหญ่บอก อะไรนะ
Oh,
ทำ
komisch.
ทำ photo photo ก่อนกินก่อนตุย
Hey, look.
จะกินยังไงคะ
Sherry oder
ดื่มยังไงคะ
äh, äh, Strawberry oder was?
<laughs> ได้อยู่จ้า ชิมก่อน
เดี๋ยวนี้เขาเห็นมันเหี่ยวแม่บ้านไอ้คนที่ว่าทำความ
จะตุยไหมพ่อใหญ่บอกให้
ทำความสะอาดไอ้หมู่บ้าน
พ่อใหญ่ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้ว
อืมที่ไปรื้อไปทำบ้านเนี่ย
เอาทิ้ง
เออเขาเห็นบ้านไม่มีก็ผ่อนมันก็จะ อุตส่าห์เอาไปปลูก
ใช้ได้ไหม